ดี๋ยวคลิปนี้ครับ พาอัปเดตนะ Camry เข้ามาใหม่ สองจุดห้า Hybrid ครับ มีปี สิบเก้า มีปี ยี่สิบ นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หมื่นสามพัน กว่าเองคุณ ได้ Camry Hybrid ขับประหยัดน้ำมันแล้วคุณได้เก๋งใหญ่ มีทั้งสีขาวมุกครับ มีทั้งสีดำ และเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดู Accord อีก สอง คัน มีทั้ง หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ Hybrid รวมถึง Camry นะ สีขาวมุกครับ สองจุดศูนย์ จี ก็มี เดี๋ยวพาดู ห้า คัน แต่เน้น สอง คันนี้ก่อน ใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งครับเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่สุดในย่านนี้ ทุกรุ่นรวมกันประมาณ สี่ร้อย เนาะและช่วงนี้นะครับ Camry Accord อะไรแบบนี้เข้ามาเยอะมากนะ เมื่อวานนี้วันที่ เจ็ด นะครับ วันที่ เจ็ด มกราคมนะครับ หกแปด นะมีรถเข้าใหม่ สิบสี่ คันครับ มี Camry เข้ามาประมาณ สี่ คันนะนะมี สองจุดศูนย์ จี สีขาวนะ ปี สิบเก้า นะเผื่อใครรออยู่นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ จี มีนะครับ แล้วก็มีสีขาวอีก สอง คันเป็นไฮบริดนะครับ มีไฮบริดพรีเมียม แล้วก็ สองจุดห้า ไฮบริดคือคันนี้แหละนะที่ผมเอามาจอดตรงเนี้ย แล้วก็สีดำปี สิบเก้า ไฮบริดเหมือนกันนะครับสองคันนี้ราคาแค่ แปดแสน กว่าเองนะครับ ได้ขับไฮบริดแล้วถูกกับป้ายแดงเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ ปี สิบเก้า กับปี ยี่สิบ นะครับเผื่อใครสนใจ Camry Accord เข้ามาเยอะนะ Accord ก็เข้ามาทั้ง สองจุดศูนย์ ไฮบริดครับ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะปีแบบ ยี่สิบ ยี่สิบสอง อะไรแบบเนี้ยนะสนใจคันไหนคุณทักมาได้นะครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ แอส ไอ พี อี เค หนึ่งห้าสอง ครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู สอง คันนี้ สองจุดห้า ไฮบริดทั้งคู่นะ ปี สิบเก้า หนึ่ง คัน คือสีดำเนี่ยปี สิบเก้า สีดำปี สิบเก้า ครับ ไมล์จะอยู่แค่ สีดำไมล์แสนสามครับ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะ ส่วนสีขาวไมล์แสนสองครับ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน อันนี้ได้ปี ยี่สิบ ครับ ใหม่กว่า หนึ่ง ปีนะ สีขาวคันนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แปดเจ็ดเก้า ผ่อนสักประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าๆอ่า หมื่นสี่พัน นิดๆนะครับ ฟรีดาวผ่อน หมื่นสี่พัน นิดๆ ส่วนคันนี้นะครับ สีดำนะ ฟรีดาวผ่อน หมื่นสามพัน กว่าๆนะ นี่คุณได้ขับ Camry นะ ราคาแค่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะ ได้ปี สิบเก้า ครับ ผ่อน หมื่นสามพัน กว่าๆคุณนะครับ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ป้ายแดงออกมาล้านหกกว่าๆราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ แบตเตอรี่นะยังอยู่ใน warranty นะครับ warranty แบตของเขาอยู่ที่ สิบ ปีครับจากศูนย์นะตอนนี้เพิ่ง ห้า ปีพอดีนะครับ พวกนี้เป็นรถผู้บริหารมือเดียวปลดระวาง ไม่ใช่รถบ้านนะ ผมย้ำนะสองคันนี้เป็นรถผู้บริหารบริษัทญี่ปุ่นครับที่พวกนี้เขาเช่าใช้อ่ะสี่ปีเปลี่ยนบ้าง ห้า ปีเปลี่ยนบ้างตาม contract ครับ หมดสัญญาเขาคืน พวกนี้ประวัติศูนย์หมดนะประวัติศูนย์หมดมีคนขับรถให้นะครับ มีเจ้านายนั่งหลังมีคนขับรถให้ ดังนั้นไว้วางใจได้เขาขับไม่กระชากแน่นอนเพราะเจ้านายเขานั่งอยู่ข้างหลังนะครับพวกนี้รถผู้บริหารปลดระวางครับอ่าห้าปีเปลี่ยนสี่ปีเปลี่ยนราคาหายไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มแล้วมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับรับชมก่อนขอพาดูคันนี้ก่อนนะสีขาวครับผมว่าไมล์มันก็ไม่เยอะนะไมล์มันประมาณแสนสองก็เฉลี่ยใช้เดือนละ สองพัน กว่าโลนะครับก็เฉลี่ยวันละสัก หกสิบ กว่าโล เจ็ดสิบ โลไม่เกินนี้นะครับได้ Camry ไฮบริดครับ maintenance ง่ายไม่จุกจิกนะครับศูนย์มีทั่วประเทศไทยเนี่ยคันนี้ป้ายแดงออกมาล้านหกกว่าครับ ตอนนี้นะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสี่พัน กว่าๆนะได้เป็นตัวไฮบริดนะประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตรครับซันรูฟมีให้นะซันรูฟมีให้มีหลังคาแก้วแบบนี้นะครับโลโก้ไฮบริดอยู่ครบๆนะครับคันนี้ได้สีขาวมุกครับโคมไฟเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับมีเซ็นเซอร์หน้า สอง จุด เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วเนาะส่องสว่างมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็โฉมเนี่ยผมชอบมากกว่าโฉม minor change อีก มันจะเริ่ม minor change สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ปลายปีเนาะแต่อันเนี้ยกระจังหน้ามันเป็นสีออกเทา glossy ครับถ้า minor change มันเป็นสีออกดำๆอ่ะผมว่าสีเนี่ยมันดูลงตัวกว่านะครับเผื่อใครสนใจคันนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนได้ปี ยี่สิบ ครับแล้วเราได้ไฮบริดนะสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆภาษี หกแปด เรียบร้อยโป่งซุ้มล้อข้างแนบชิดสนิทครับได้ล้อแม็กนะนี่ล้อแม็กแล้วก็มีดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางยังใหม่อยู่เลยคุณดูนะครับยางปี ยี่สิบสาม หรือ ยี่สิบสี่ เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับยางปี ยี่สิบสาม นะครับอ่าสัปดาห์ สี่สิบเอ็ด ก็คือปลายปี ยี่สิบสามอ่ะนะครับอ่าปีหนึ่งมีห้า ห้าสิบสอง อันนี้ก็ยางประมาณสักเดือนสิบอ่ะนะครับอ่ายังใหม่อยู่เลยนะครับมีโลโก้ไฮบริดอยู่ครบๆครับอ่ามี blind spot นะใครจะมาแซงอะไรเงี้ยครับมีไฟเตือนนะครับคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังครับ Camry สองจุดห้า Hybrid นะประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ โลลิตรได้แล้วคุณได้ขับเก๋งใหญ่แล้วคุณได้ขับสีขาวมุกนะผมว่าสีขาวมุกลูกค้าหาเยอะครับจัดได้จัดคันนี้ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวนะฟรีดาวเลยนะคุณไม่ต้องดาวฟรีดาวผ่อนอยู่แค่เท่าไหร่เองคันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน กว่านะครับและท้าย Camry ผมชอบนะเวลาเราปลดล็อก กดตรงนี้นี่ มันเด้งขึ้นเองนะมันมีโช้คนะครับอ่าด้านหลังโครงสร้างเดิมๆแน่นอนเผื่อใครสนใจครับผ่อนหมื่นสี่กว่าฟรีดาวนะผ่อนเจ็ดปีนะคุณทักมาได้ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาเราดู body รอบคันและไปดูภายในกันดีกว่าสำหรับคันแรกครับนะผ่อนหมื่นสี่กว่าแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันไม่แสนสองนี่ใบปอศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้คุณสบายใจได้เฮ้ยเพิ่งเข้าศูนย์มาเองนะครับวันนี้เพิ่งเข้าศูนย์มาตอนนี้ไม่หนึ่งเอ่อหนึ่งสองสองใช่ไหมเขาบอกให้เข้าศูนย์เขาต่อไปตอนหนึ่งสามสองศูนย์เพิ่งออกจากศูนย์มากี่โลเนี่ยสี่ร้อยโลนะครับเพิ่งออกจากศูนย์มาประมาณสามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบโลนะประวัติศูนย์ห้อยอยู่ไว้วางใจได้สบายใจได้คันนี้เพิ่งเช็คศูนย์มาหลักร้อยโลนะครับ push start อะไรต่างๆมีครับ Adaptive Cruise Control มีกล้องถอยจอ touch screen นะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้มีไปเดี๋ยวไปสตาร์ทให้ดู <coughs> เดี๋ยวสตาร์ทให้พี่ๆดูครับ นี่อ่ะเสียงเงียบหน่อยเนาะมันเป็นไฮบริดครับอ่ะตรงนี้ครับมีกระจกตัดแสงออโต้นะครับสลูปนี่เปิดได้นะเปิดได้นะไม่ได้มีแบบว่าหลังคาแก้วเก๋ๆเฉยนะเปิดปิดได้ครับอ่าเปิดปิดแบบนี้นะครับกดปุ่มตรงนี้นะแล้วถ้าเรามองว่าเฮ้ยมันสว่างไปอ่ะเราก็ปิดตรงนี้ นะครับมีให้นะเปิดปิดได้นะครับกระจกตัดแสงออโต้นะครับไฟตรงนี้เป็น แอล อี ดี หมดแล้วอ่ะนะครับนี่เวลาเราถอยอะไรต่างๆเนาะก็จะมีแบบเนี้ยนะครับมีกล้องถอยจอ touch screen นะครับมี navi อะไรให้ครบเลย nanoe มีให้แอร์ปรับดิจิตอลออโต้แยกฝั่งให้เรียบร้อยก็ตรงนี้มีที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายนะเป็นแบบ wireless charge นะครับตรงนี้มี wireless charge นะที่วางแก้วน้ำมีนะครับมีโหมดต่างๆนะครับโหมดสปอร์ต Eco Normal นะโหมด อี วี เบรกมือเป็นออโต้ นะครับแอร์แบ็กมีเจ็ดใบครับคู่หน้าเสา A เข่าคนขับนะผมบอกเลยได้ไปไม่ผิดหวังคันนี้นะครับกระจกออโต้ memory seat ให้สองจุดนะตัวใหม่อ่ะสปอร์ต สองจุดห้า จี อ่ะที่มันไม่ใช่ไฮบริดอ่ะมันไม่มีแล้วนะ memory seat อ่ะโฉมนี้ยังมีอยู่นะครบถ้วนครับสนใจจัดได้จัดมาข้างหลังครับ Camry นั่งสบายอยู่แล้วทางด้านหลังนะมีแอร์หลังครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์ทางด้านหลังมีที่วางแขนนะแล้วก็มีม่านไฟฟ้าหลังนะครับมีม่านข้างตรงนี้นะใครสนใจคันนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ Line at sign พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง Camry นะคันนี้ได้เป็น สองจุดห้า Hybrid นะสีขาวมุกครับได้ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสองนะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน มาเรามาดูอะไรที่มันราคาประหยัดกว่านี้ประมาณสัก สี่หมื่น นะสีดำคันนี้ครับไมล์ประมาณแสนแสนสามนะแสนสามห้าพันนะครับแต่เก่ากว่าปีอ่ะนะปีสิบเก้าครับนะคันข้างๆนะแบตเตอรี่รับประกันอีกประมาณหกปีคันนี้แบตเตอรี่รับประกันอีกห้าปีแต่ถูกกว่า สามหมื่น ครับ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน แปดสามเก้า ผ่อน หมื่นสามพัน ปลายๆอ่ะนะครับผ่อน หมื่นสามพัน กว่าๆนะได้ขับ Camry ครับ ไฮบริดสีดำเท่ๆแบบนี้ฟังก์ชันเหมือนกันทุกอย่างนะต่างกันแค่สีกับปีครับนี่โลโก้ด้านหน้านะโคมไฟโปรเจคเตอร์นะ แอล อี ดี นะครับสำหรับตัวไฟตัดหมอกนะกระจังหน้าสีออกเทาเทา glossy นะครับสายเรียบโคมฝากระโปรงสวยๆครับคันนี้ราคาอยู่แค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับปี หนึ่งเก้านะคุ้มนะครับคุ้มนะใครสนใจนะจัดได้จัดนี่ใบประวัติศูนย์ห้อยอยู่เหมือนกันนะครับประวัติศูนย์ละเอียดครบถ้วนไม่แพ้กันเลยนะครับอ่าโหมดต่างๆเหมือนเดิมมี Adaptive Cruise นะครับเบาะเบอะเหมือนกันนะฮะฟังก์ชันครบเหมือนกับสีขาวอ่ะนะใครสนใจคันนี้ครับคุณทักมาได้นะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ใครอยากได้ไฮบริดสีดำนะคันนี้คุ้มครับแปดสามเก้าป้ายแดงล้านหกกว่าๆนะถูกกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะกระจกออโต้ครับ Memory Seat ให้สองจุดถูกกว่าป้ายแดง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับนี่เรือนไม้นะสวยๆนะครับ อ่ะกล้องถอยอะไรต่างๆมีให้ครบอ่ะนะครับฟังก์ชันครบนะฟังก์ชันมีให้พี่ๆครบถ้วนนะครับใครสนใจนะครับ Camry Hybrid คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมีนะกุญแจ Smart Entry มีนะครับโหมด Eco Normal นะมีครบนะครับมีนี่นะกระจกตัดแสงออโต้ครับซันรูฟมีให้เหมือนกันนะซันรูฟมีให้เหมือนกันนี่นี่มีซันรูฟให้เปิดปิดได้ระบบไฟฟ้านะครับอ่าปิดก่อน แบบนี้ นี่แล้วก็ไม่อยากได้แสงเข้าเยอะก็ปิดตรงนี้นะครับกระจกซันรูฟไม่มีแตกนะนี่โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะเอ้าแอร์แบ็กก็เจ็ดใบครับคู่หน้าเสา A เข่าคนขับฟังก์ชันครบถ้วนเลยนะฟังก์ชันเหมือนกับเหมือนกับคันสีขาวเลยนะครับเก่ากว่าปีนะครับไมล์เยอะหมื่นโลเก่ากว่าหนึ่งปีไมล์เยอะกว่า หนึ่งหมื่น โลนะครับนี่สภาพดีๆนะครับแอร์หลังนะครับโหมดต่างๆครบถ้วนครับม่านข้าง ม่านม่านไฟฟ้าหลังนะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guide นะใครอยากได้ Camry นะครับไม่ว่าจะสีขาวหรือสีดำนะผมแนะนำครับสองคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่รถสวยน่าใช้ครบถ้วนนะครับหรืออยากได้ Accord นะก็เข้ามา อีกสองคันนะนะ Accord มีพันเทอร์โบเอ่อพันพันห้าเทอร์โบขออภัย Accord ตัวพันห้าเทอร์โบปียี่สิบนะครับแล้วก็จะมีตัว สองจุดศูนย์ ไฮบริดสีดำนะครับถ้าพันเทอร์โบจะเป็นเทาดำนะเผื่อใครสนใจนะครับสำหรับ Accord หรือ Camry นะครับทักหาผมได้โดยตรงครับเป็กครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at sign พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ไปเราดูสองคันนี้กันแล้วเราเห็นราคาเห็นสเปคกันมันแล้วเดี๋ยวเราไปดู Accord กันดีกว่า ผมให้ดู Accord อีกสองคันนะว่าจะไปถ่ายเดี่ยวนั่นแหละแต่เวลาไม่ทันนะครับเดี๋ยว ให้พี่ๆดูก่อนถ้าสนใจนะ Accord คันนี้โคตรกริปเลยคุณคุณดูนะล้อลายนี้นะสังเกตถ้าตามท้องถนนคุณเจอล้อลายเนี่ยจะเป็นตัวพันพันห้าเทอร์โบนะนี่ล้อลายนี้นะครับคันนี้ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เองนะครับปียี่สิบไมล์แสนสามครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับเป็นตัว พันห้า เทอร์โบนะครับ Accord พันห้า เทอร์โบไม่ได้มีมามาบ่อยๆนะนะคันนี้มาแล้วนะครับใครสนใจคันนี้คุณรีบจัดได้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคันนะนะเป็นสีดำนะสีดำเป็น สองจุดศูนย์ นะครับจอดอยู่หน้าห้องฝ่าย service ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยเวลาเหลือนะครับเวลาเหลือมาเดี๋ยวไปดูตัว สองจุดศูนย์ นะครับไฮบริดสีดำนะตอนนี้ถ้าเป็นไฮบริดอะ Accord อะผมมีสีขาวนะสองคันนะผมมีสีขาวสองคันผมมีสีดำหนึ่งคัน นะครับสีบลอนด์หนึ่งคันนะมีอยู่สี่คันนะครับนี่คันนี้นะครับแดดแรงหน่อยนะ คันนี้ครับนี่ สองจุดศูนย์ นะครับเป็นตัว Accord สองจุดศูนย์ ไฮบริดสีดำนะรถสวยเลยทะเบียนห้าเจ็ดแปดสามครับนี่ได้สีดำครับเราได้ไฮบริดเหมือนกันนะคุณดูล้อลายเขาดิ ลายโคตรหล่อนะครับคันนี้ นะใครอยากได้นะคุณทักมานะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่รถล็อกขออภัยไม่ได้หยิบกุญแจมานะครับ Accord มีนะครับ Camry มีนะอันนี้ไฮบริดเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับปีประมาณยี่สิบอ่ะนะปีประมาณยี่สิบนะครับได้ Accord นะแล้วก็คันนี้มาไหนๆก็มาแล้วให้ดูคันสุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะสำหรับ Accord ครับแล้วก็ แล้วก็ Camry คันนี้ เพิ่งเข้ามาเมื่อวาน สองจุดศูนย์ จี นะครับปีหนึ่งเก้าไมล์แสนสองครับได้สีขาวมุกนะครับราคาก็จะประหยัดหน่อยอ่ะเนาะราคาน่าจะเจ็ด เจ็ดกว่าๆนะเจ็ดกลางๆอ่ะผมว่านะเจ็ดต้นๆเจ็ดกลางๆไม่น่าเจ็ดกลางผมว่าน่าจะเจ็ดต้นๆนะครับสำหรับสีขาวมุกปีหนึ่งเก้าไมล์แสนสองครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ สองจุดศูนย์ จี มีนะครับแล้วก็ตัวไฮบริดก็มีเนาะเนี่ยที่ถ่ายให้ดูนี่คือเก๋งใหญ่ที่เข้ามาเมื่อวานนะ ห้าหก คันนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนคุณทักหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ at sign พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายแบบเนี้ยวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ